เริ่มต้นเรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้ดีดีพาคุณผู้ชมไปดูฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะล่าสุดเนี่ยได้ประดิษฐ์เครื่องล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติที่สำคัญควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนด้วยว่าแต่จะเจ๋งขนาดไหนต้องไปดูกันสักหน่อยค่ะ มาแล้วนะคะนักนวัตกรรมที่ตีคู่มาพร้อมกับความแรงของแผงโซลาร์เซลล์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ผ่านทางหน้าจอนี้ก็คือเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์นะคะคุณผู้ชมเป็นเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติประดิษฐ์ขึ้นมาโดยนายคามินจำเนียนกิจและนายจักรราชชูจิตนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนั่นเองค่ะ น้องจักรราชนี้นะคะก็เล่าถึงแนวคิดนะคะในการคิดประดิษฐ์เครื่องทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติ
การ maintenance การดูแลต่างๆของอุปกรณ์ด้วย
ก็เพื่อเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์และแก้ไขปัญหาผู้ล้างเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายเวลาขึ้นไปล้างทำความสะอาดบนพื้นที่สูงได้นะคะก็ช่วยลดอุบัติเหตุในตรงส่วนนี้ประหยัดค่าอุปกรณ์ในการทำความสะอาดรวมไปถึงลดค่าน้ำยาในการทำความสะอาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ย เราก็จะต้องล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ถึงสามครั้งที่สำคัญค่ะช่วยลดค่าแรงด้วยนะคะโอ้โหข้อดีเยอะจริงๆทีนี้เรามาดูจุดเด่นนะอยู่ที่ไหนจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่สามารถสั่งการและควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะหรือเทคโนโลยีทางด้าน ไอ โอ ที นั่นก็คือ Internet of Things โดยขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักนะคะส่วนวัสดุอุปกรณ์การผลิตเครื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์หาได้จากในประเทศนี้แหละค่ะ รวมต้นทุนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ก็คุ้มนะเพราะว่าใช้งานได้นานเท่ากับว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนจริงๆค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีบริษัทที่รับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะก็ได้มีการติดต่อนักศึกษาไปทดสอบล้างแผงโซลาร์เซลล์จริงๆผลลัพธ์ออกมาก็เป็นที่พึงพอใจค่ะซึ่งก็จะสามารถต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักศึกษากลุ่มนี้ได้ต่อไปนะเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะจะให้น้องๆนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยไปล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนี่แหละค่ะเบอร์โทรศัพท์ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลยนะนี่เครื่องทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์แบบอัตโนมัติเจ๋งจริงๆค่ะเพราะว่าควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ